โปรตีนทำให้ไตวายจริงไหม อันนี้ต้องถามกลับว่าจริงสำหรับใครนะครับ ถ้าเกิดเราเป็นคนที่ปกติไตไม่มีปัญหา โปรตีนไม่ได้ทำให้ไตวายนะครับ แล้วไตของเพื่อนๆเนี่ยต้องใช้โปรตีนและกรดอะมิโนในการฟังก์ชัน และเป็นองค์ประกอบหลักของทุกเซลล์ในร่างกายเลย แต่ถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่มีโรคไตอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นถุงน้ำในไต กรวยไตมีปัญหา หรือจะเป็นโรคต่างๆ ก็แล้วแต่เนี่ยที่ทำให้ไตเพื่อนๆวายระยะที่ 3B 4 หรือ 5 นะครับ อันเนี้ยการกินโปรตีนจะต้องกินอย่างระมัดระวัง ไม่ได้หมายความว่าห้ามกินโปรตีนเลย ก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับ คนเราไม่กินโปรตีนเลย ชีวิตคงอยู่ไม่ได้หรอก แต่ถ้าเรากินโปรตีนเสริมเข้าไปเยอะๆ แล้วเราไตวายระยะ 5 4 หรือ 3B เนี่ยแบบนี้ก็ไม่เหมาะเช่นเดียวกันครับ ดังนั้นถ้าจะตอบคำถามนี้แบบแม่นยำต้องกลับไปถามตัวเองว่าฉันเป็นใครมีโรคไตประจำอยู่ไหมหรือมีโรคอื่นๆ ที่จะต้องกำกับปริมาณโปรตีนหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ไม่มีปัญหาครับ ก็กินโปรตีนเลยครับโปรตีน